ปลอดสารพิษจริงๆ มีหนอนด้วย เนี่ย เห็นปะมีตัวหนอนด้วย ปลอดสารพิษจริง ๆ นะคะ เธอรู้ป่ะว่าเราขายสลัดนะ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่า ผักสลัด อันไหนชื่ออะไร เราไม่รู้ แต่แฟนเรารู้ สวัสดีครับผม อย่าถามเรานะไม่ว่าชื่ออะไร เราไม่รู้จริง เราขายอย่างเดียวเลย เราไม่รู้ ไม่ต้องบอกว่า แม่ค้าบอกชื่อมาแต่เราไม่จำเรามองว่าก็ไม่เห็นต้องจำนี่ มันไม่สำคัญกับเรา <laughs> เพราะว่าเราใส่ในกล่องของเราอะที่เราขายอะเราใส่ทุกอย่าง เราไม่ได้แบบให้ลูกค้าเลือกว่าจะกินผักอะไรงั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องจำนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่จำ <laughs> ที่จริงอะรู้ชื่อไว้อะมันก็ดีนะเว้ยถ้าคิดจะเป็นคนขายแล้วอะควรที่จะรู้ชื่อผักสลัดทุกอย่างว่ามันชื่ออะไร แต่เรามองว่าก็ไม่จำเป็นน่ะ เออแป๊บนึงนะขอดึงก่อน อันไหนที่มันไม่งามอะไม่สวยอะก็เอาออกไปนะไม่ต้องไปใส่ เพราะว่าอะไร เพราะลูกค้าเขาเสียตังค์ซื้อ เขาก็อยากได้ของที่มันดีๆ เข้าใจใช่ไหม ถ้าเรามองว่าใบไหนมันไม่สวยอะก็ไม่ต้องให้ลูกค้าก็เด็ดออกซะ อย่าไปเสียดาย ลูกค้าเขาเสียตังค์ซื้อเขาก็อยากได้กินของดีๆปะถูกต้องไหมเนี่ยไม่ต้องไปเสียดายมันทิ้งไปเลย เดี๋ยวเราไปล้างน้ำแล้วก็เดี๋ยวมาคัดอีกทีนึงว่าอ่ะอันไหนที่ควรให้ลูกค้าอันไหนที่ควรทิ้ง เออเราก็มีที่ใส่ขยะทำไมเราไม่ใส่ล่ะ เดี๋ยวหยิบไม่ถูกว่ะหยิบอันไหนยังไง อ่ะ ชื่ออะไรไม่รู้ฉันไม่รู้ ไม่รู้นี่คะ รัก ไม่รักโอ้ยรักโอ้ยล่วง ไม่รักไม่รัก ไม่รักรักไม่รักรักไม่รักรักแล้วกันนะ มา ดึงต่อไป อันนี้ไม่สวย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็สั่งผักสลัดเพิ่มได้แล้วเพราะเหลือน้อยแล้วเหลือไม่เยอะแล้ว มาเดี๋ยวอันนี้ไปล้างน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าไม่พอไงเดี๋ยวเราค่อย มาล้างเพิ่มได้แป๊บนึง เดี๋ยวขอติดไมค์ตรงอื่นดีกว่า อ้าวพี่เสือสวัสดีขอรับกระผม มันจิ้มคอเมื่อกี้ไมค์มันจิ้มคอ หนูต้องไปต้มข้าวโพดก่อนแป๊บนึงหนูลืมต้มข้าวโพด ต้มน้ำร้อน ลืมแป๊บนึง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะผม นุชล้างมือแล้วนะคะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ บางคนจะชอบมาถามว่าทำอาหารไม่ใส่ถุงมือหรอ จะบอกให้นะเธอ ความเป็นจริงของร้านอาหารบางร้าน อยู่ในครัว บางร้านก็ไม่ใส่ถุงมือนะคะ ครัวเขาอยู่หลังร้าน เธอไม่มีทางเห็นได้เพราะว่าเขาไม่ใช่ครัวเปิด คุณจะไม่รู้หรอกว่าในครัวเขาใส่ถุงมือหรือไม่ใส่ถุงมือ แล้วถามเลยว่า ภาษาบ้านๆนะ แล้วคุณแดกได้ไหม คุณแดกได้ถูกต้องไหม จบ เพราะว่าคนทำอาหารน่ะ ความสะอาดมาที่หนึ่ง ต่อให้เขาใส่ถุงมือหรือไม่ใส่ถุงมือ เขาจะล้างมือตลอดค่ะ ความสะอาดต้องมาก่อน ต่อให้เขาไม่ใส่ถุงมือ โอ๊ย อีไม่ใส่ถุงมือ มือเขาสะอาดค่ะ แล้วก็บางอย่างอ่ะมันใส่ถุงมืออ่ะมันทำไม่ถนัด เขาก็เลยไม่ใส่ แล้วเวลาหั่นอะไรอ่ะบอกเลยนะว่าเวลาใส่ถุงมืออ่ะหั่นลำบากมาก แล้วบางทีอ่ะกินนิ้วด้วยซ้ำไป กินถุงมือเลือดออกก็มี บางคนถึงแบบว่าไม่ถนัดไม่ใส่ นั่นแหละ อันนี้พูดถึงความเป็นจริงเลยนะ ไม่ต้องมาแบบว่าจริงเหรอรับไม่ได้ อันนี้คือเรื่องจริง เอาเรื่องจริงมาบอกมาพูดอยู่แล้ว อันนี้คือความเป็นจริงค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ขอถามหน่อยนะ เอาง่ายๆ คุณทำกับข้าวกินที่บ้านอะ ตัวคุณเองอะเวลาทำกับข้าว คุณใส่ถุงมือไหม เวลาทำกับข้าวให้แฟนกิน เวลาทำกับข้าวให้ลูกกิน เวลาทำกับข้าวให้พ่อแม่กิน ร้อยทั้งร้อยอะก็คือไม่ใส่ถุงมือถูกต้องไหมคะ จริงปะ เออ นั่นแหละ ถูก ถูก แค่เรารักษาความสะอาดให้ได้ก็พอแล้ว ประมาณนั้น ว่าไงจ๊ะ นี่แหละ นี่แหละ ว่าทำไมถึงแบบ อ้าว ไม่ใส่ถุงมือเหรอทำอาหาร เราล้างมือเรียบร้อยค่ะ เรารักษาความสะอาดแน่นอน ได้ยินเสียงกระดิ่งหมาแล้วปะ วิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เอาหมามาเฝ้าบ้านแต่ไม่ใช่นะ เอาหมามาเฝ้าคน ติดคน คนเดินไปไหนก็จะไปตรงนั้นแหละ แล้วก็น่าจะมีคนสงสัยกันว่ากล่องหนึ่งอ่ะนุชใช้น้ำหนักผักเท่าไหร่นะคะ น้ำหนักผักต่อกล่อง เฉพาะผักสลัดนะ ก็จะใส่ไปประมาณ 55 ถึง 60 ประมาณนี้ ก็คือไม่เกิน 60 นะคะ ก็คือใส่ประมาณนี้ อ่ะ ส่วนแครอทหอมใหญ่ แรดิช ต้องขายราคาเท่านี้เท่านี้ มันอยู่ที่ว่าต้นทุนของแต่ละคนได้มาเท่าไหร่ เออ อยากได้กำไรเท่าไหร่ต่อกล่อง นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่ราคาที่ตายตัวว่า เฮ้ย ทำไมร้านนู้นถูกกว่า เอ้ย ทำไมร้านนี้แพงกว่า อย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าบางร้านอาจจะแบบให้ผักมาเยอะกว่า บางร้านต้นทุนอาจจะมาแพงกว่าก็ได้นะคะ อยู่ที่ความพอใจของเราว่า เราจะเลือกทานร้านไหน เราอยากเลือกราคาที่เท่าไหร่ ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานแบบแช่ฟรีซนะคะ อ้าว ตัดรูเล็กไปอ่ะ กรรไกรไปไหนแล้วอ่ะ ว้ย แหกเลย เพราะความใจร้อน อ่ะ ประมาณนี้ก็คือน้ำร้อนนะคะ เทใส่ไปเลย น้ำเดือดๆอ่ะ แล้วก็รอให้เขาเย็นแค่นั้นเองจบ นี่นะ 18 กรัม อันนั้นก็รอให้เขาละลาย แล้วก็ช่วงโคนอ่ะ ช่วงตรงเนี้ยอย่าให้ลูกค้านะคะ เด็ดออก อย่าไปให้ อ่ะ 57 กรัมประมาณนี้ ซื้อหอมใหญ่ เหลือแค่เนี้ย ลืมซื้อ ดูกากัน แล้วก็ไปซื้อของมา แต่คือเราก็ไม่น่าพลาดเลยว่าเพราะเมื่อเช้าเราเพิ่งจะไปแมคโครมาไง เราก็ไม่ได้เช็คด้วยแหละ เราก็ไม่ได้ดูแล้วว่ามันมีอยู่หัวหนึ่งไง เห็นใช่ไหม บ้านใครมีหอมใหญ่ส่งมาให้หน่อย ขอหัวหนึ่ง ต้องการใช้ด่วน อีนี่ลืมซื้อ เนี่ยต้องไปซื้อหอมใหญ่ติดบ้านไว้เราก็ไม่ได้ดูด้วยแหละ เราก็ว่ามันมีอีกหัวหนึ่ง ก็มันมีเปลือกอะเนาะ ก็ไม่ได้ดูว่ามันไม่ใช่อะมันเป็นหอมแขก มันไม่ใช่หอมใหญ่ อ่ะ มันทำได้หลายอย่างนะ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เนี่ย มันก็จะเป็นชิ้นที่บาง แล้วแต่คนถนัด เนี่ยมันก็จะบางนะมันก็จะค่อนข้างที่จะบาง เห็นไหม จะบางแบบเสมอกัน หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าคนถนัดก็จะใช้มีด แต่ถามว่าความ balance ของชิ้นอ่ะ มันไม่ได้ ถ้าไม่ชำนาญจริงๆก็ใช้นี่นะคะ แต่ก็ระวังนิ้วโอ๊ย <laughs> นั่นไงโดน ระวังนิ้วมือ ถ้ามันเริ่มน้อยๆแล้วก็ต้องใช้นิ้ว ใช้มีด พูดผิดพูดถูกก็ได้ ประมาณนี้ ถ้ามันชิ้นใหญ่ๆอยู่อ่ะ สามารถใช้ได้ เนี่ย ไป เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะไปล้างน้ำนะขอรับกับผม แล้วก็ให้เขาสะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่ง อันนี้กี่โมงละ 4:09 น.
จะใช้แฟนไปนัดโกกากบอกให้ซื้อของใหญ่ให้หน่อยก็เกรงใจไม่ได้หรอกไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปทีเดียวพร้อมกัน โอ้ยลืม มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศ ก็จะใช้กล่องหนึ่งสองลูกถ้าลูกใหญ่นะอยู่ที่ว่า เดี๋ยวนะอีกคนนึงไม่ใส่มะเขือเทศ อ่ะ ก็เป็นหนึ่งสองสองกล่องที่ต้องใช้มะเขือเทศก็5 ลูก ประมาณนี้ มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเขาจะไม่กินมะเขือเทศเขาจะให้ใส่เป็น เรดดิชไปเพิ่มแล้วก็ข้าวโพดไปเพิ่มเอาเพราะว่าเขาไม่กินหลานเขาไม่กินมะเขือเทศเราก็ไม่กินมะเขือเทศนะเราไม่ชอบ จริงๆอ่ะมะเขือเทศอะมันดีมันดีแหละเหมือนอะไรที่มันดีกูไม่กินไงอะไรที่ไม่ดีกูกินไง ใครที่ว่าดีมันดีไม่กิน อ่ะขยะ ฉันเกือบทิ้งไปแล้ว คราวนี้ เราก็จะใส่ผักก่อนนะคะ กิโลนุชใช้ไหมเนี่ยไม่ใช้เก็บ เคลียร์บางอย่างก่อน น่าจะเห็นอยู่มั้ง อ่ะ3 กล่องนะคะ เราจะแยกนี่ก่อนเลดดิชออกก่อน เวลาหยิบมันหยิบยาก เราก็จะค่อยๆใส่ ไอเนี่ยไม่ถูกนะไม่ถูกนะ มันจะเหมือนมีกลิ่นแบบกลิ่นฉุนๆนิดนึงถ้าคนชอบอ่ะมันมีประโยชน์ เอานี้ให้แล้วกัน อันนี้เดี๋ยวจะทำเอาไปย่างนะคะใส่สเต็ก ก็ประมาณนี้ก็คือเสร็จแล้วก็คือปิดฝา แล้วก็เราก็คือไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะแล้วคราวนี้เราก็ไปย่างเนื้อได้ต่อนะคะ แช่ตู้เย็นไว้เพื่อให้ผักมันไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้ด้วยที่ของลูกค้านะคะ เราก็ไปแช่ไว้ บางร้านอ่ะเขาจะปรุงอะไรไม่ค่อยเยอะนะก็คือใส่แค่พริกไทยแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงก็คือจบมันแล้วแต่ของร้านของแต่ละร้านนะมันไม่เหมือนกันมันไม่ได้ตายตัวคือเรื่องอาหารอ่ะมันไม่มีสูตรตายตัวเพื่อนอย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้อย่างนี้เว้ยเฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะมันแล้วแต่สูตรของแต่ละคน มันแล้วแต่จริงๆ มันไม่เหมือนกันทุกร้านหรอก ถ้าแบบว่าสั่งไอติมกะทิแล้วได้ไอติมกะทิรสชาติแปลกๆนั่นนะใช่ผิดสูตรแน่นอนอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้ตายตัวมาคราวนี้เราก็จะล้างมืออีกรอบนึง ขอหยิบกระทะก่อนนะครับ เราก็จะใช้กระทะอันนี้ที่คุ้นเคย แล้วก็คราวนี้หนูจะเปิดตัวดูดแล้วนะมันก็จะมีเสียงดังนิดนึงอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ บีบีมันก่อนนิดนึง อ่ะ อันนี้คือเป็นหมูสันคอนะคะใส่ไปเลย บางร้านเขาก็จะเอามาคลุกๆทีละชิ้นแต่ของนุชไม่ทำอย่างนั้น นุชก็จะใส่รวมๆเลยแล้วก็คลุกๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะวอร์มกระทะก่อนนะคะ การย่างสเต็ก ย่างเนื้อสัตว์ต้องใช้ไฟแรงนะ ให้กระทะร้อนๆแล้วก็ค่อยมาใช้ไฟกลางเอา สันคอมันจะมีความนุ่มแต่คือข้อเสียคือมันจะมีมันแทรกค่อนข้างเยอะ แต่มันคือจะนุ่มนะกินแล้วมันแบบมันได้ feel ที่แบบอร่อยอ่ะมึงอร่อยอ่ะมึงก็จะแบบเนื้อนิ่มๆชุ่มฉ่ำปะประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าบางร้านอ่ะก็ใช้เนื้อแดงได้ใช้สะโพกได้แต่มันก็จะแบบมีความแข็ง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 นิดนึงแห้งๆนิดนึงมันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ แต่นุชอ่ะไม่ชอบเพราะนุชชอบสันคอนุชมองว่า มันนิ่มมันอร่อยกว่ามา คราวนี้เราก็ไปที่กระทะของเรานะครับ โอ้ กระทะต้องร้อน ตอนนี้กี่นาทีตอนนี้เป็นเวลา 14 นาฬิกา20 16 นาฬิกา24 นาที ทำไป ตัวดูดค่อนข้างที่จะดังนิดนึงนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราใช้ไฟเบาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะดูอันนี้กันนะเดี๋ยวจะหั่น ก่อนจะหั่นก็ดูความคมของมีดด้วยนะว่าได้ไหม ประมาณนี้ เราก็พับ มันจะมีความฉ่ำ เนี่ยกินอ่ะมันแบบต้องแบบมีติดมันนิดนึงอ่ะแล้วมันจะอร่อย เนี่ยโอ้ จบ อันนี้เดี๋ยวล้าง น่าจะสุกนะแป๊บนึงนะ มีด โอเค แล้วเราก็จะแบบไปแบบจี่ในกระทะนิดหน่อย แต่ไม่ให้มันแบบ อะไรมากนะ พอ นี่ก็ใส่กล่องนะคะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวนุชทำตรงนี้เลยละกันเดี๋ยวนุชเอาผักสลัดมาใส่ด้วย ที่ขาดคือหอมใหญ่ค่ะหอมใหญ่หมด คราวนี้ อันนี้เราจะใส่น้ำสลัด1ถุงแล้วก็ใส่ซอสบาร์บีคิว1ถุงนะคะแล้วก็อันนี้ใส่ผงปาปริก้า1ถุงนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบความเผ็ดก็จะได้ใส่เพิ่มแต่ถ้าเขาไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่แค่นั้นเองเอาลืมผัก เพราะว่าถ้าเป็นเด็กอ่ะเขาก็จะแบบไม่ค่อยทานเผ็ดไงเราก็เลยจะไม่ใส่ผงปาปริก้าไปให้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเผ็ดแล้วเดี๋ยวเด็กทานไม่ได้นะคะ ของนุชจะบอกแล้วว่าไม่ได้เน้นผักนะคะ จะเน้นเนื้อสัตว์ แต่ถ้าเป็นสลัดอะเราก็จะเน้นผักจะไม่ได้เน้นเนื้อสัตว์ให้เยอะอะไรประมาณเนี้ย ราคาไม่แพงแต่ถือว่ากินแล้วก็อิ่มประมาณนั้นแหละ อันนี้ข้าวโพดเราก็จะใส่ให้ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียมออเดอร์สลัดอีก2กล่องไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวต้มข้าวโพดเพิ่ม ประมาณนี้แล้วก็เตรียมซอสก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำสลัดเพิ่มอีกทีนึง เดี๋ยวนุชไปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนุชต้องไปส่งของแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องไปซื้อ หอมใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำออเดอร์อีก2ออเดอร์นะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปส่งของแล้วนะคะเดี๋ยวไงก็เดี๋ยวจะ ตัดคลิปมาลงให้นะขอรับหน้าเหนื่อยมากเลยนั่งง่วงนอนมากโอเคเดี๋ยวนี้นุชไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกัน วันที่ว่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปแล้วนะครับขอบคุณนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายไปซื้อของก่อน